นั่นเขาเริ่มกินข้าวกันแล้ว เดี๋ยววันนี้จะให้ตามสถานการณ์ดูนะว่า น้ำอ้อยอ่ะได้กินข้าวตอนไหน แบบเอาแบบว่า ถ่ายยาวๆไปเลยไม่ต้องตัดจะดูว่า เอาไปให้กี่นาที แล้วนางมาภายในกี่นาที อันนี้ของคนอื่นเขา ของคนอื่นเขานะ อันนี้ยังไม่ใช่ของอ้อยนะ รอนั่งรอก่อน นี่เขากินกัน
อ้อยมานี่มา
อ้อยไป อ้อยไปกินที่บ้านตัวเอง ไปแล้วนะ นู่นไปกินบ้านตัวเองแล้ว เดี๋ยวรอดูตรงนี้แหละมาภายในกี่นาที จับเวลา ใครแอบเขากินอยู่บ้านเขานู่น ในระหว่างนี้ เราก็ มาเยี่ยมชมเด็กๆเหล่านี้ว่า เขาก็กำลังกินข้าวของเขาอยู่ นะ คะ ขณะนี้เวลาผ่านไป 45 วินาที เลียวไทม์กันไปเลยทีเดียว แซ่บไหมอ้วน1 นาทีผ่านไป แม่เขาให้ข้าวไว้แล้วด้วยไว้แล้วด้วยปะ มีข้าวเก่าอยู่แล้วด้วยใช่ไหม แล้วก็เอ็งเอาไปให้เมื่อกี้ อีกกำหนึ่งใช่ไหม1 นาที 40 วิผ่านไป ได้ยินเสียงกินน้ำแล้วด้วย กินข้าวเฮีย ได้ยินเสียง นั่น เห็นไหม ยังไม่พอ2 นาทีเลย โน่น แล้วก็มานั่งมองเขา ได้กินทีหลังเขานะหล่อนน่ะ แล้วก็กินหมดก่อนเขา แล้วก็มานั่งทำตาละห้อย มานั่งทำหน้าตาน่าสงสาร นั่งมองเขา เหมือนตัวเองยังไม่ได้กินน่ะเนี่ยฟ้องฟ้องไม่ต้องฟ้องอ่ะฉันเห็น ฉันจับได้ ฉันจับผิดแกตลอดทุกวันเลย